สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับกับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่สี่พฤษภาคมนะครับผมอันนี้เป็น เลขที่ลงไว้แล้วเมื่อวันที่สอง แต่ว่าหวยลาวหยุดเนาะเนื่องในวัน กรรมกรหรือเปล่านะครับผมของเขา ไม่ออกนะครับมาออกวันนี้วันที่สี่นะครับก็ตัวเดิมนะครับผมดึงเด่นนะครับสี่ สี่นะครับมีสามสี่เนาะสี่สี่ห้าสี่หลักร้อยเนี่ยได้หกนะครับผม ก็ระวังกับหัวนะหกเก้านะครับก็เน้นไปที่นะครับหกสามสี่หกสี่สี่หกห้าสี่นะครับสิบล่างนะได้สองนะครับผม คู่ชุดมันจะเป็นสอง สองหกนะครับล่างนะ อันนี้คือล่างนะครับผมก็เน้นไปที่ล่าง สี่ตัวนะครับก็จะมี สองหกสามสี่นะครับ สองหกสี่สี่ สองหกห้าสี่นะครับ ก็เน้นไปที่เน้นสุดไปที่ สี่ตัวนะครับสองหกห้าสี่เนาะ ใครชอบก็จัดนะครับผมสำหรับหวยลาวนี่แอดนี่ลาวพัฒนานะเฉพาะลาวพัฒนานะครับก็ สูตรอะไรพวกนี้มัน เดินดีๆพอมันมาถึงมันที่ออกมันจะไม่ดี เอาใหม่เนาะเราก็สู้กันใหม่นะครับ มันเปลี่ยนมันอะไรได้เรามันล็อกได้หรือว่ามันอะไรที่มันพลิกแพลงได้เราก็จะ ปรับมาสู้กับมันนะอันนี้ก็คือหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่สี่พฤษภานะครับใครชอบก็จัดเด่นสุดเนี่ยสี่นะครับ แล้วสี่มันก็ไหลอยู่ด้วยช่วงนี้นะครับก็ยังไงก็ ได้แบบนี้ก็ขอให้โชคดีสามตัวแตกสี่ตัวมาสองตัวมาเนาะมามาให้หมดเลยแตกแตกกันไปนะครับอยากให้ถูกหวยกันโชคดีครับ